ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผู้ดูแล ในขณะเดียวกันด้านนอกประตูตะวันออก เฮ้ คุณพูดว่าอะไร ระดับพระเจ้า ผู้อาวุโสของนักบุญจากซีซุย หรือว่าบรรพบุรุษเก่าจากมีหลุน ทำไมมันถึงปรากฏตัวที่นี่ เมื่อสมดุลแห่งอำนาจถูกทำลาย จากนั้น ชิ รูปแบบ เทคนิคปกปิด การปกปิดตัวตน ลักษณะนั้น นายพลดวงดาราวิญญาณราชาปีศาจกระทิง นายพลดวงดาวผู้น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของทวีปตะวันออก จางหลิวเย่ บรรพบุรุษเก่าแก่ของผิงเทียน ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ นั่นมันเป็นเด็กคนนั้นโฮสต์ของโจจู่นี่ เขากล้าที่จะวางมือบนบรรพบุรุษที่เป็นเทพ เขาต้องการอะไรกัน นายอยากแต่งงานกับฉันไหม เธอต้องการแบบนั้นจริงหรอ เหิม นายกำลังดุฉันงั้นหรอ ฉันคิดถึงลุงน่ะ ขอเงียบๆก่อน นี่มัน ไม่โง่ใช่ไหม หืม นายกำลังดุฉันงั้นหรอ ไม่ ฉันไม่กล้า ไม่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  โห ฉันเกือบลืมไปแล้วว่านี่คือผู้ฝึกฝนระดับเทพ ถ้าฉันทำให้เธอโกรธ เธอก็จะสามารถฆ่าฉันในปัจจุบันได้เพียงแค่สะบัดนิ้วของเธอ ถ้านายไม่แต่งงานกับฉัน ปล่อยมือฉันเถอะ ฉันสบายดี ไม่จำเป็นต้องตรวจชีพจรใดๆ อืม โอเค โอเค ตามที่เธอพูดเลย ให้ตายเถอะ ฉันแค่ต้องหาโอกาสทำมันอีกครั้ง หืม รูปแบบการปิดผนึกของสุสานจักรพรรดิงั้นหรอ แพง เอ๊ะ อะไรกัน นายเป็นผู้พิทักษ์สุสานจักรพรรดิงั้นหรอ เอ๊ะ เธอรู้เกี่ยวกับองครักษ์สุสานจักรพรรดิงั้นหรอ เดี๋ยวก่อน เธอไม่ได้ลืมทุกอย่างไปแล้วงั้นหรอ ฉันจำอะไรไม่ได้มากจริงๆ จู่ๆ สิ่งนี้ก็ผุดขึ้นมาในหัวของฉัน และดูเหมือนว่า ฉันก็ทำได้เหมือนกัน รูปแบบการปิดผนึกยากมาก ฉันเรียนรู้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น โห มันไม่แตกต่างจากเหมียวตัวน้อยมากนัก ทำไมฉันถึงเรียนรู้มันได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ ฉันเป็นอัจฉริยะหรือเปล่า ไม่ นั่นไม่ถูกต้อง เหตุใดคนจากตระกูลหลิงจึงยอมมาเป็นผู้คุมการสุสานจักรพรรดิ เธอรู้เกี่ยวกับตระกูลหลิงด้วยหรอ เอ๊ะ ตระกูลหลิง นั่นใคร มันหนีไปแล้วช่างไร้ค่า ดังที่คาดหวังไว้ระดับเทพจิตสำนึกของเธอคมชัดมาก ทักษะการปกปิดเจ้าของโฮสต์ของนาจานั้นค่อนข้างดี อย่างน้อยเธอก็สามารถติดอันดับหนึ่งในร้อยอันดับแรกที่ฉันรู้จัก เธอถูกเปิดเผยเพราะจิตใจของเธอสั่นคลอนด้วยประโยคเดียว ซึ่งทำให้เกิดความผันผวนในพลังวิญญาณของเธอ ตระกูลหลิง พวกเขาเป็นตัวแทนของอะไรกันนะ เธอรู้จักตระกูลหลิงไหม พวกเขาเป็นใคร ทำไมเธอถึงคิดว่าฉันเกี่ยวข้องกับตระกูลหลิงล่ะ เอ๊ะ เธอกำลังทำอะไร เพราะร่างกายของนายมีกลิ่นเดียวกับอาจารย์ กลิ่น อาจารย์ ความรู้สึกของกลิ่นยังเป็นหนึ่งในพรสวรรค์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจสินะ อาจารย์ เออ มันเจ็บ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเธอ นายคุกเข่าลงซะ เอ๊ะ แล้วไงต่อ หันกลับไป เฮ้ย นี่เธอไม่ได้กำลังหลอกฉันใช่ไหม หืม เอามือของนายจับฉันแล้วยืนขึ้น เอาละไปกันเลย เธออยากไปที่ไหน ฉันไม่รู้ ฉันกำลังหิว โอเค ไปพบกับหลานคุณ หลานหลี่ และคนอื่นๆก่อน แพง เฮ้ย ตื่นได้แล้ว เอ๊ะ อะไรนะ ทีเมายังไม่ตายหรอ เฮ้ ทีเมายังมีชีวิตอยู่หรอ เอ๊ะ หยุดมอง ฉันสบายดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ท่านเพิ่งช่วยชีวิตทีเมาไว้หรือเปล่า เอ๊ะ คนนั้น เธอ เธอตื่นแล้วงั้นหรอ ลุกขึ้น เอ๊ะ ท่านต้องการทำอะไร หันกลับไป นี่ มีบางอย่างผิดปกติงั้นหรอ หืม เอาละ ไปกันเลย ตกลง บ้าชิบ บรรพบุรุษระดับเทพ เธอสามารถมองเห็นฉันจากที่ไกลๆนั้นได้ และเด็กแปลกหน้าคนนั้นดูเหมือนจะค้นพบฉันมานานแล้ว เป็นแค่มนุษย์ระดับโลก แต่จิตสำนึกของเขามีพลังมาก มันแปลกจริงๆ ซงหยุนเซียน หืม ฉันคิดว่าฉันจำอะไรบางอย่างได้ อะไรล่ะ ชื่ออาจารย์ หลิงซิกกี้ เขาเป็นทูตสวรรค์ที่ลงมาจากท้องฟ้า ผู้ดูแลที่เฝ้าดูโลก เพื่อเทพเจ้าผู้หลับไหล